อ่ะสวัสดีครับพี่น้องครับผม คลิปนี้เอา เดี๋ยวครับเอา เอากลับไป จ่ายซื้อ อะไรครับกับเจแว่นไปแล้วครับเมื่อกี้นี้ เอาคลิปนี้เดี๋ยวจะ พาไปเยี่ยมนะครับ ไปเยี่ยมตา ซึ่ง ตาของผมนี่ ยังมีชีวิตอยู่นะครับยังอยู่ ครับอายุได้ จะเก้าสิบปีแล้วครับ แต่ว่าช่วงนี้ ไม่ค่อยสบายนะครับไม่ค่อยสบาย ก็เลยเดี๋ยวจะแวะไปเยี่ยมแกหน่อยครับผม ว่าเป็นไงบ้างนะครับ เป็นโรคชราครับโรคชรา ไปดูคักบ่ ฮะ
ฮ้อนคัก
ฮ้อนคักหนาวคัก หนาวก็หนาวคักฮ้อนก็ฮ้อนคัก
เดี๋ยวนี้ฮ้อนมันว่าเดี๋ยวนี้
คันคันเที่ยวไป
ฮ้อนบ่
อ่า
คันสี่โมงไปหาบ่าย
ฮ้อน
อ่าพี่ก็ละ
สามนี่แม่นโลดแต่
หืม
ฮ้อนคือ
ว่านอก
บ่
เก่า
จากนั้นนี่คือมีแต่หนาว
บ่น้ำนี่
อืม
ใจจะขาดไหม ถ้าเราขึ้นไม่นี่เลย
หายใจอิ่มบ่
หันใจอิ่มบ่
พ่อใหญ่
ใจกับมาอีมัดว่าละ
หายใจบ่อิ่ม
อืม
บาดอิ่มบาดบ่
เครื่องออกซิเจนซอยหายใจคือบ่ไปใส่ดังบ่เนี่ย
แล้วถอดออกแล้วนี่
หายใจบ่อิ่มคือบ่ไปใส่อันเนี่ย
เอาหันใจอิ่มแล้วนะนี่
อิ่ม
ปิดเนี่ยจานปิดถังไปนั่น
มาอีมัดว่าละ
บ่ ปิดหัวแก๊ส
เปลืองประโยชน์ซื่อๆตัวนี้บ่ปิดไป
อันลงใจว่าลงเนี่ยจะมากเลย
แล้วออกว่าหัน
เอา
ออกซิเจน
เออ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 เอาให้
เอาออกว่าหันลงมาแล้วนี่
อืม
เอาว่าเจ็ด
พัดลมสามตัวสี่ตัวมันบ่เย็นเลยแม่นบ่เนี่ย
บ่มีแต่ออกฮ้อน
แย่
ร้อน
อืม
เอาไปนอนหันละ
หืม
เออเออเออ
คันเอาเขาไปสับคันสับซักบัดนี้
จ่อตาว่าจะไปนะ
คือจะ ต้องหอนหอนหนาวหนาวๆนะ
อืม
กันว่าเช็ดบ่ได้นี่ฮ้อนสั่นขึ้นเลยเราฮ้อนจังได
บัดยามเมื่อคืนหนูห่มผ้าจักพื้นกันหนาวบัดนี้
คือบ่อาบน้ำคั่นน่ะพ่อใหญ่
มันนอนอาจารย์บอกเขา
อาบสิว่าไข้บ่
ฮะ
สิว่าไข้สิอาบน้ำยามเว็น
พามาจุ่มเอาน้ำมาจุ่มขาจุ่มตัว
เอาน้ำ เด้อ
เป็นทั้งที่จุ่มมือ
เป็นซี่ซุมื้อ
ที่ตาย
ฮะ ได้จักปีแล้วก็ปีนี้
ที่กล้าตายดีว่าคนนี้เนาะ
ได้จักปี
ฮะ
ฮะ
ได้จักปีบอกจาน
แปดสิบเก้า
แปดสิบเก้า เป็นตาได้พอร้อยบ่ หืม
ปรารถนาเอาร้อยสิบห้าปี
โอ้
อันซอยเหลือตัวเองบ่ได้อย่าปรารถนาคักปานนั้นบ่
เอาพวกเผือกคนมาเลย
ความคือคน
ไม่ใช่คือหรือ
อย่าเฮ็ดคักปานนั้นขอคันยังกันสิอยู่จังซี่
ได้แล้วแปดสิบเก้าปีครับ อ่า
ขาไม่หัวขา
คันย่างงอกๆแล้วปรารถนาเอาโลด
เสียว เสียวหนึ่งร้อยสิบห้าปีว่าซั่นพ่อใหญ่ว่า
ไปนั่ง
หนึ่งร้อยสิบห้าปี ขาดอีกเท่าไหร่ ขาดอีก สิบหกปีครับ ไอ้แม่นบ่วะ
ได้ไปแล้ว
ยี่สิบหกปีพุ่นตัวเนี่ย
คนบอกคนไปคือ
เอาไปซื้อ
ขาดอีกยี่สิบหกปีพ่อใหญ่
อย่างนี้ที่
เอาอันใดล่ะ ดึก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 
หันใจใหญ่ๆสิ
หายใจหลายๆไว้
มันจะตาย
ฮะ มึนจัดๆเลย
มาเจ็บต้องหันอยากใช่ค่ะ หอนเลย
อืม
นอนเนาะ
อืม
เมียเนาะ
ผู้ใดนอนอยู่นั่นพ่อใหญ่พ่อใหญ่ตันเด้
เออไม่กัน
ตั้งไปแล้วไปก็ไอ้อย่างนั้นผมว่า
อืม
ฉันมากูเรื่อง
อยากมาเบิ่งกูเลยเด้อ
หาแล้วว่ากินน้ำ
หาแนวกินน้ำพระอาจารย์
เอาให้เราเอานั่นมาให้เรากินดู ยาย
กินดีเด้อล่ะ
เอานั่นมาแบรนด์รังนกซื้อแบรนด์รังนกมาให้ฝากพ่อใหญ่
กินดีเด้อ เออได้กินฮอตแบนซะเนี่ย
อืม
เช้าเด้อบัดนี้กินฮอตแบนหั่นน่ะ
เจ้าปอก
เนี่ย
กินได้เลยแม่นบ่
เรียนเราแก่แล้วนี่
เอาปอกมาเลยแกะมาเลย
คุณน่ะแบนเราแข็งแรงดีค่ะอาจารย์
เราอยากให้ซุปเปอร์เหย้าเอามาให้กินจั่งค่อยแซ่บ
อืม อันได้กินนำหลานนี่
ค่อยมีแรง
อยู่ไส
แซ่บแซ่บ
บ่คือถา
จะได้กินดีๆจาน
เออ
มหาแต่บักจาน
หนึ่งมา
เอานี่
อันนั้นแบน
กินมึงดู อันนี้แหละของที่พ่อใหญ่มัก
แม่นสิ
เออนั่นล่ะแบนกิน
กินเลย
ใจเย็นๆดิ
กินแล้วแล่นได้แต่แช่เย็นอย่างดีพะนะ
อืม กินแล้ว ลุกแล่นได้เลย
แบนลังนก
อืม
อยากกินน้ำหลานไส้
แซ่บบ่
แซ่บ
อยากกินน้ำซุปเปอร์เหย้า
แซ่บ
หวานเย็น
อืม
หวานเย็น
หวานเย็น แซ่บวะ ฮะ อ้าวคือว่าเบิด
กินเบิดกินเบิด
ที่เมืองไหนที่เมือง
บ่เอาเจ้ากินมันเบิดเอาเบิด
อืม
ข่อยสิซีมเบิดเด้
มีการให้ผู้อื่นซิมหมู่นี่ขี้โกงตัวเนี่ย
ข่อยซีมแล้วข่อยซีมแล้ว
อืม
แข็งแรงคือหยังนี่กินโลดเจ้า
กินแล้วก็มีแรงตั่ว มีแรงหายใจต่อ
ค่อยสิได้สิบห้าปีติ
ข้อยสิได้ร้อยสิบห้าปี
ยำเจ๊ะ
เนื้อมัน
แซ่บบ่พ่อ
แซ่บ
แซ่บ เป็นตะแลนได้บ่กินแล้ว
ได้แล้ว
บ่ได้ดอก
โอ้ กินเบิดเลย
กินเบิดเลยลองกินดีคือหยังนี่
โอ้ เอามาหลายกล่องก็เดี๋ยวเอามา
แล้วกินแต่ของมียี่ห้อแต่คนนี้
เอามา เอามาไว้ให้เราอีก
เรากินดีดีเด้อ
แซ่บบ่
เก็บเนาะพนักงาน
อืม เพี้ยเอามาให้หลายอยู่พี่
เอาใส่มือเราใส่มือเรา
เอาพี่เด้อ
อ่านี่เฮ้ย
เอานี่นี่
ถือเอา นั่นละ
นี่ของ
นี่ชาวบ้าน
เอาวางไว้หันเลยวางไว้หันเลย
เออ
อืมง่าย ต้อง
นั่นน่ะแบนน่ะ
แบนคือเก่าหั่นล่ะ
แบนที่เก่าน่ะ
อืม
ยามอยากยามใดก็กินโลด มันบ่เป็นหยังติ
เอาเจ้าเด้ อีหยังขวางหน้ากินให้เรียบนะ
เออ
กินดีเลยล่ะแล้วกินดีสองมื้อแล้ว
อืม
แต่พัดกินโอ้แต่พัดหนีมาหนีกินดีแล้วข้าวต้มขนมนมมัน
อ่า
ตาย ตายเสีย
หม้องใดหม้องมันร้อนแหน่
เงียนเด้อ
หือ พ่อใหญ่
ห่อนตะพ่อตะเอิกลงมาหาท้องนั่น
เออกินปับปับมัน
ลูกมันก็อยู่นั่นเนาะ
หือ
แต่ว่าน้ำแขนน้ำขานี่ปกติ
โอ้
เปิดอีก เปิดอีก
แซ่บ
โอ้แซ่บแซ่บโอ้ย
ไปแล้ว
เอาอีกบ่
อืม
พอพอพอ
บ่
มันเกินไป
เจ
ที่เทละขวดก็ไม่แห้งอ่ะ
ซ้ำนั้น
กินทีละขวดก็มีแห้งอะ
อืม
กินหลายหลายมันเป็นโทษเด้
อืม แดดร้อนจะเกิดตายคนอ่ะ
หือ
แต่หนีไปหาบายหาคำเช็คเรื่องสิล่ะ
แดดร้อน
เออแต่มัน
อาบน้ำถ้าในพ่อสองนาทีเฮียหน่วยสะสะ
อืม
แต่ตุกข่อยก็ฮ้อนดอกพอเอ้ย
แต่ว่ามันไปว่าหอน
กินข้าวได้จักคำไปมื้อนี้
เฮ้ยกินเขามันถวยดิ
กินข้าวเบิดถ้วยหนึงพุ่นมื้อนี้
มื้อนี้ โอ
เนี่ย
พอ้แล้วพอแล้ว
มีแรงเลย เอา
เราแข็งแรงขึ้นตอนนี้
ตาอำคาครับ
เดี๋ยวเบิ่งกล้อง
เป็น
เดี๋ยวเบิ่งกล้อง
โรคผู้เฒ่า โรคชรา
สร้างมันเลย
ฮะ อิหยัง
สร้าง ว่าเดี๋ยวเบิ่งกล้องสร้างอยู่ไสวะเดี๋ยวเบิ่งกล้องเดี๋ยวเบิ่งกล้องจานท้าย
แม่บ่
บ่แม่นช้าง
รูป บ่แม่นสร้างกล้องกล้อง
กล้อง
จังว่าสร้างนี่
เหลียวเห็นอิหยังแหน่นี่เดี๋ยวนี้
เออ
เหลียวเห็นหยังแหน่
บาเดี๋ยว
เดี๋ยวเห็นหยังแน่
บ่เห็นหยังหมดเออ ถ้าตาอาจารย์ก็บ่เห็นผมก็ได้
มันเหลี่ยมมันเหลี่ยมตา
ฮะ โอ้เหลี่ยม เหลี่ยมตา
ตาบ่ดีตาสิบอดแล้ว
ตื่นขึ้นมื้อนี้โอ้มื้อนี้พุ่นท่วงต้นกล้วยนี่ต้นกล้วยกูนั่นมันมีหมากวันพุ่น
พอแล้วพอแล้ว
ต้นนั่น
อืม
โอเค
เห็นบ่มันก็หนวก
ตาหัว
ตา
รู้อยู่บ่ว่าของหูหนวก ฮะ รู้อยู่บ่ว่าเจ้าของหูหนวกอะ
ว่าไหนก็
รู้อยู่บ่ว่าเจ้าของหูหนวกซั้นดอก
พูดว่า
รู้อยู่ อืม
ไม่รู้อย่างว่านี่ไม่ใช่
ไผเว้าหยังก็บ่ยินเบิ่งแต่ปากเขานั่นตั่ว
เที่ยวสอถ้าเขาอย่าง
เบิ่งปากเขา
ว่า
ตื่นเช้ายามมื้อเช้านี่ปานนั่น
ไปมาน้ำจานหน่อย
หือ
ตื่นเช้ามานี่ปานว่าเป็นหยัง
ผู้ใดมาน้ำจาน
หลานไพร่
หลานชาย
หลานไพร่
หลานไผ่ หลานไผ่หลานไผ่
มาหาเลาแหน่แม่นมาให้เลาเห็น
ไปหลานไป
มันมาที่กัน
เอ๊ะ
เอามาเบิ่งอ่ะเป็นไผ่หลานไผ่เพิ่นนะ
ผู้ใดล่ะจำลูกเด้
บอกเล่าตัวเมียผมนี่แหละก็ว่าซั่นตัว
นี่เลย บอกชื่อผู้รถ
นะ บอกซื้อตู้รถเพิ่นนะ
แว่นแว่น
ที่ไหน
อีแว่นอีแว่น
แว่นแว่นแว่น
มีหลายอีปานนั้นติ
เวียน ที่เวียน
หลานไผ่
ซุปเปอร์ยาวมีหลายคนปานนั้นวะ
ซุปเปอร์ยาวมีหลายคนอยู่บ่พอ
ไป
ฮะ
เออ
แฟนซุปเปอร์ยาวมีหลายคนอยู่บ่คือสิจื้อบ่ได้
อย่าได้ที่มันเป็นกระแสอยู่นะเจ๊
เออ
หลายก็ยังนี่เนาะ
ฮะ
มันเป็นกระแสอยู่เจ้าอย่าสร้างกระแสตืมนะ
อืม
พอแล้ว
พอแล้ว
ผู้มาผ้ามามือนั่นคือบ่แม่นผู้นี้อยู่แล้วว่าสิว่าเด้
เออ
เอาเนี่ยไปใส่ตู้ไว้
หลายคนเนาะ
งานเขาเด้
นะ ตู้เย็นตู้เย็น
อืม
มาเดี๋ยวไปไว้ให้กันนะลำเลย
เอานี่
มา
จักหน่อยก็ออกมากินอีก
อืม
มื้อแลงกินอีกอันหนึ่งเด้อ มื้อแลงเอาให้เลากินอีกอันหนึ่ง
ไปเรื่อยจนมันมา
อืม
กินไปเลย
กินมาแล้วท้อง
เอ้ยเรามักคือหยังนี่เนาะอันแย่นไหม
อืม
ซื้อมาให้อีก
แล้วมันมีแรง
เออ
พอไงเรามักของมีดี
การ
หายใจอิ่มไป
การ
ครับ
พอยังมีเงินซื้อกิน
ฮะ ซื้อหยัง
เอาหาอยากหยังเนาะ
เอ้า
ไม่เจ้าบาทลี
อยากหยังก็ว่ามาตั่ว
ไปใช้ก็ไม่ได้ป่วยบ่เลย ตำรวจตีมากขอไม่ไงร้อยนึง
โอ้ตำรวจตีกันมา
อืม
ไปมากของก็ไป
เอาให้เลา
อ่ะ เอาเงินให้พันหนึ่ง
หลานไพร่เอาให้
นู่นพูนบ้า
หลานไพร่เอาให้
คือได้หลายแต่ว่าเงินเท่าไรเบิ่งนู้นน่ะน่ะ
เบิ่งดู
เบิ่งนู้นจักบาท
อืม ฮู้จัก
ใบหยังอั่น
ใบพันใบพัน
ใบหยังอัน ใบหยัง
นี่ก็พัน รวมเป็นเงินสองพัน
เบิ่งดีๆนะดิ ใบหยังเบิ่งดูดินี่นี่นี่ เบิ่งนู้นน่ะน่ะ ใบหยัง
เออ
เบิ่งดู
คันหาคันเบิ่งเอาเพื่อน
ให้อีกใบห้าร้อย
เออเอาอันนี้ดิ
อันนี้ก็ห้าร้อยเป็นเงินหนึ่งพันบาท
เออไผเอาให้บัดเนี่ย
เออ
ก้อนเว้น
อืม
กับจาน
เว้ย เออ
อืม หลานไพร่หลานไพร่
ไปทั้งสองละ
ร้านไผ่ร้านไผ่
อืม
กับร้านไส้
สาธุ
ซุปเปอร์ยาว
สาธุ
คำพูดเด้อ
เออ
จ้า
สาด้วยทำหน้าข้าขึ้น
ครับ อืม
ข้าขายกันเมื่อไหร่แบบเรื่อยๆ
อืม
ในชาตินี้
อืม
ให้พระจังก็ชาติคนได้สา
สาธุ
เอ อ
อืม
เพื่อน
<laughs> ปานว่าไปซื้ออิหยังเป็น
ก็ให้ป้อน
เออ
ดีๆเนาะ
เออ
ไอ้พรดีๆแล้วเนาะ
ปานว่าไปซื้ออิหยังเป็นเดะเดี๋ยวนี้ ให้ยายจ่อยไปซื้อสู่กิน กินหยัง
โอ้ได้หอดเงินพันมือนี่
อืม
เออ
เออ
ผู้มีผู้ผู้คนมีผู้เขามี
อืม
ผู้เขาบ่มียังขอได้ก็ให้กันร้อยไปแล้วเศร้าเดียว เอาละ
จานมีที่จาน
เมียให้หลานเท่าใดเกาะแต่กี้ หะ
แต่งให้เท่าไหร่แต่งร้านไผ่เท่าไหร่
แสนหา
แสนห้าพู้นบ่
แสนหาอยู่บ่
อืม
ได้ก็มี
ฮะ
<laughs>
คือจำแม่นเถอะวะ ข่อยคือจำบ่ได้ข่อย
สิเริ่มแล้ว
อืม
ที่
ขอขอหอดใบหน้าไปจำบ่ไม่งั้น
ลืม <laughs>
ไปต้องเราตาม
เออ
ได้เมียหลาย
ไปยืมเงินแสนเขา
จำได้
เออ
มันไม่แล้ว
เป็นบางอย่างเนี่ยผู้นั้นจะต้องจำเถอะ
ไปเป็นเล่าเขาจะให้เยอะ
เอาฮอดใบนาไปจำเอาเงินมาแต่งเมียพู้นเดะว่าติ
ได้หลายแล้ว
อืม แต่งหลานไพร่
เออ เอาละโอเคก็ได้
มันตัวกันเช้าเสร็จก็โตฮ้อนขึ้นก็เสร็จอีแม่กันวะ
เย็นไป เย็นไป เย็นไป
เย็นแล้วเย็นแล้ว
อือ
ก็จะได้จับเย็นก็มองได้บ่
ที่ช่วยไปจาน
โอ้ เดี๋ยวผมไปหากินนำนั่นดอก บ่ยากดอก
ช่วยไป
ออกซิเจนนี่ ได้โดนปานใดนี่ถังหนึ่งนี่
เอาหมู่บ้านในมือเดียวเนาะยาย
หือ
แต่สุถังได้สองคืนอยู่
อืม
ยังว่า
ห่าลางถังเขาอัดมาบ่เต็ม
ใครตัวบักพี่จึงเขียวขึ้นไปแม่มันขึ้นแม่คันสั่นเงี้ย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 นี่หรอก
ฮะ
เราเอาเอาเราขาดบ่ได้เห็นจัน
เออ
อันขาดคือเราสิปึงบปึงบปึงบขึ้นเลย
เออ
ต้องเอาใส่ให้ท่าน
เนี่ย
แต่ว่าขันย่ามบ่ขึ้นก็คือบ่ขึ้นขันย่ามขึ้น
คือบ่เอาแนวครอบดังให้เลา
โอ้ยมันขอบในแกแล้วเขาเพิ่นเอามาแต่หีเนาะเพิ่นเปลี่ยนก็ไปเปลี่ยนอยู่โรงพยาบาลนู่นน่ะ
บอกก็คือเด็กหน่อย
แนวครอบดังมันค่อย อั่น
เกินเกินผู้บาทปวดเยอะไปแต่
ค่อยบ่รั่วหลาย แนวครอบดังมันครอบไว้เลยบ่รั่วหลาย แต่ว่ามันก็สิอึดอัดคือว่าล่ะ
แนวความดังมันมันก็สิมีอยู่เนาะ
ตาอยู่นี่ตาเลย
มันก็สิมีแต่อยู่โรงพยาบาลนี่แหล้ว อันนี้มันของอัน
ซื้อเช้าป่าได้ซื้อ
อนามัยเด้
อืม
โอ้เขาได้ก็ เปิดไปแต่ละ